สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่วังน้อยนะคะจะเดินทางไปกระทุ่มแบนค่ะ มาถึงวังน้อยอย่างปลอดภัยแล้วนะคะต่อไปนี้ค่ะสิเดินทางไป กระทุ่มแบนนะคะอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สีเห็นเส้นนี้นะคะนี่เขาจะบอกว่าแยกถนนกาญจนาตะวันออกนะคะ นี่ไปสุวรรณภูมิไปเส้นนี้นะคะ ออกซ้ายไปเส้นนี้ค่ะก็ต้องไปอีกนะคะอย่างที่สองค่ะ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะคะเราตรงไปค่ะ เพราะว่าเราจะไปสมุทรสาครนะคะ ตรงไปค่ะตรงไป บ่ได้เสไปชลบุรีก็ออกซ้ายเท่านั้นละค่ะเฮากะบ่ต้องออกซ้ายนะคะเฮาตรงไปค่ะ นี่นะคะ ตรงไปค่ะจะเจอมหาวิทยาลัยราชจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ นี่ค่ะตรงสีสายนะคะนี่เห็นมอจึงขึ้นไปว่าบางบัวทองหรือเห็นบ่แม่ อ่ะซูมออกนะจักหน่อยนะคะหลังจากนั้นเขาจะออกสายไปเลยค่ะแม่ค่ะ จะออกสายเตรียมออกบางบัวทองนะคะ บ้านทางไปทางบัวทองค่ะ นี่สิพาไปเหมึง นี่เห็นบาบางบัวทองในกรุงเทพเนี่ยออกสายนะคะเกิดทางด่วนก็ได้นะคะ ไปทางด่วนก็ได้บัดไปทางด่วนก็ได้ค่ะแต่บ้านหันสีออกไปทางนครปฐมไปภาคใต้ออกทางนี้ค่ะ นครปฐมราชบุรีสมุทรสาครออกเส้นนี้หมดเลยนะคะแม่ ออกนะคะฝ่าออกค่ะเดี๋ยวว่าท่านค่ะ นะคะ นี่เส้นนี้ค่ะ บางบัวทอง นี่นะคะ สังเกตป้ายโหลดนี่เห็นไหมเขาบอกว่าบางบัวทองบางปะอินอยุธยานี่กรุงเทพเห็นตรงไปออกฝั่งผูดกรุงเทพเฮาจะไปบางบัวทองหรือไปบางปะอินนะคะ ออกเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ หันไพยานโบหูยานเขาล็อกพิดก็ออกซ้ายสุดก็ได้ พอสะพานฝั่งผลไปบางปะอินค่ะอันนี้ไปบางบัวทองค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ออก ลงพอลงสะพานปูก็กลายเป็นเส้นกาญจนานะคะ เส้นกาญจนาค่ะ มันจะมีแยกอยู่สองหม่องแยกไปบางหน้าหม่องหนึ่งและแยกแรกอันนี้คือแยกที่สองค่ะ ไปบางปะบางบัวทองนะคะ นี่สิพาเขินรถเขากำลังเฮ็ดถนนอยู่นะคะรถก็สิติดติดแน่จังหน่อยนะคะ นี่สะพานเก่านะคะฝั่งนู้นสะพานใหม่ไปบางปะอินค่ะ รถบรรทุกหลายค่ะเพราะว่าเส้นในสีมีแต่รถบรรทุกส่วนใหญ่ค่ะ หันเส้นทั้งไตนี่คือเขาลังสิตนะคะ เนี่ยรถรถบกสเนี่ยไปทางผุดค่ะ มันไปหากรุงเทพแล้วบอรถอันเมืองเลยมือเสานี่ ไปหอนละมั้งคะ ข้าแต่แบนไล่มองหลาย เลยตามกฎหมอทันค่ะคุณแม่ค่ะ น้องหญิงกาไปจังสี่นะคะ นี่ลงถนนเส้นใดก็ต้องอย่างเดียวค่ะก็เสียพาน บางบัวทอง บางใหญ่ค่ะแล้วก็เข้าถนน เขาเอิ้นถนนอย่างลืมแล้ว บรมราชชนนีนะคะ ถนนบรมแล้วก็ขับแยกไปก็แยกสิตรงไปก็ตรง สิไปกาญจนาตอนพระรามสองก็ได้ไปเพชรเกษมก็ได้เมิดค่ะ แยกไปได้นะคะมีป้ายบอกชัดเจนนะคะแต่ส่วนใหญ่คนสิหลงมองนี่ละ จี พี เอส ซอยบ่ค่อยได้ปานใดหรอกค่ะ จี พี เอส ช่วยไม่ค่อยได้นะคะแม่จ๋า นี่ค่ะนี่ ลงทางตรงนี้นะคะ เห็นบ่ รถบรรทุกหลายหลายอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ค่ะ อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นะคะ นี่ลงละค่ะกลายเป็นถนนกาญจนาเลยนะคะ ประเทศทางดีดีประเทศไทย เป็นโค้งโล่งอยู่เต็มไอหยาอยู่ ไปนี้ไม่ต้องยูเทิร์นอะไรแล้วนะคะบ่ต้องออกซ้ายเด้อ เข่าขวาแล้วก็ตรงอย่างเดียวนะคะ ตรงอย่างเดียวค่ะมันจะมีป้ายอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าบางบัวทองตรงไปถนนกาญจนาหรือจะขึ้นทางด่วนไปกรุงเทพก็ตรงไปอีกก็จะมีทางขึ้นทางด่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เราไปจะขึ้นทางด่วนค่ะเพราะว่าบ้านเราอยู่ทางนี้ค่ะ เมืองโลปันซิงสิงนี่อันนี้มาจากอยุธยานะคะก็มาประจบกันอยู่นี่ค่ะ ทางที่มาจากอยุธยาก็มาจบกันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ออกขวาไปนะคะเพื่อที่จะตรงอย่างเดียวทางสิกลับรถไปอยุธยาไม่ก็ออกซ้ายตรงนี้คือเก่าค่ะ เนี่ยเราไม่ได้ออกนะคะเราตรงนะคะ นี่ ไปทางศิลปาชีพบางชัยค่ะ นี่อันนี้ก็กลายเป็นถนนกาญจนาจุดเริ่มต้นถนนกาญจนาบางบัวทองนะคะหันสิยูเทิร์นกลับ ก็ออกซ้ายบางปะอินนครสวรรค์ได้นะคะ นี่ออกซ้ายไปทางนี้หันสิกลับไปจากนครสวรรค์หรือไปอยุธยานะคะแต่เราจะตรงไปค่ะ เราจะตรงไปแบบมีความมั่นใจสูงสุดนะคะแล้วเราก็ดีไปค่ะเราก็จะออกขวา นี่ ออกขวาไปเลยจ้า ฝั่งซ้ายมือรถจะแล่นซ่านะคะ ฝั่งขวามือรถแล่นซ่าแต่แล่นซ่าบ่แห้ง สรุปละเร็วกว่ารถแล่นฝั่งซ้ายมือนะคะถนนเส้นนี้รถบรรทุกเพิ่นสิหลายเติบค่ะแม่จ๋า นี่เดี๋ยวนี้อย่างนี้ที่พี่ไทยฮอดเอ่อทางด่วนบางปะอินโคราชนะคะนี่มันอยู่บางนี้แหละเดี๋ยวจะสี่ให้มึงนะคะ ต้นทางวัฒนแล้วค่ะ วัฒนแล้วนะคะเขาทำถนนยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเสร็จสิพามาขับเรื่อยๆค่ะ ขับผ่านเรื่อยๆนะคะทางด่วนไม่รู้จะไปโผล่ตรงไหนบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆน้องหญิงก็ได้ขึ้นน้องสาลายแหละว่านะแม่เนาะ ทางก็ให้วิ่งหลายเลนนะคะถนนบางหมองก็ให้แลนได้ กะทางเก่าทางใหม่แลนสลับไปค่ะ ไปได้ค่ะช่วงนี้รถบัสนิทติดนะคะเดี๋ยวก็จะไปชะลอมองทางขึ้น เอ่อทางด่วนนะคะที่เขาทำก่อสร้างอยู่นะคะ เราต้องเร่งฝีรถค่ะ เร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร่งได้นะคะเดี๋ยวรถจะไปออกกันเดี๋ยวมันมืดมันก็จะมองไม่เห็นนะคะแม่ เธอสิหอดกระทมแม่นกระแสเวลาประมาณสอง สองชั่วโมงค่ะ หลุมหลายค่ะทางก่อสร้างค่ะ สองชั่วโมง นี่จะไปทางด่วนก็ออกซ้ายก็ได้นะคะนี่จะไปขึ้นทางด่วนกรุงเทพ ก็คือจะไปอ้อมกรุงเทพจะไปตรงไหนก็ไปได้นะคะ จะไปพระรามเก้าก็ได้ค่ะไปบางนากับไปสนิทแต่ที่การวนเขาหากันได้หมด นี่ค่ะตรงนี้เป็นสินเก่าค่ะ อืม อันนี้ทางข้ามทางรถไฟนะคะ เห็นบ้าง เนี่ย อันนี้สะพานข้ามแยกทางรถไฟ ใหญ่ๆเนี่ย นี่ค่ะ นี่ก็คือ จุดเริ่มต้นของ ทางด่วนพิเศษนะคะ บางปะอินโคราชค่ะมองนี้ค่ะ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นทางขวามือนะคะถนนมัฒนาแล้วค่ะกำลังเหตุทางสลับไปสลับมาอยู่ค่ะ ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะนี่มองนี้แหละ ทางหน้าก็จะเป็นทางข้ามทางรถไฟค่ะ รถไฟเป็นสีลอยฟ้าแล้วนะคะสูงแห้งข้างหน้า นี่นะคะทำถนนอยู่ อืม เลิศ รถไฟมันสูงอีหลีงาม ถ้าเสร็จน่าจะเลิศเนาะ มึงจะย่าอ่อนหลารถไฟ รถไฟฟ้าลอยฟ้าไปเลยจ้ะ น้ำประท่วมแท้มัน สะพานข้ามคลองค่ะ ไม่ใช่แม่น้ำนะคะ มีอีกสะพานหนึ่งค่ะแม่น้ำใหญ่กว่านี้นะแม่น้ำเจ้าพระยาตรงไปเอียบค่ะ สามโคกค่ะ เอาจากบางน้อยหลักไปเขตเขตอำเภอสามโคกนะคะ อันจะไปปทุมธานีออกซ้ายค่ะไปทางรถก็ออกซ้ายค่ะ เราจะตรงไปนะคะ เส้นนี้จะผ่านบางบัวทองค่ะปากกระพานผ่านบางใหญ่นะคะเส้นนี้ ผ่านเซ็นทรัลเวสเกตวางใหญ่บางใหญ่นะคะ เส้นทางบางใหญ่ค่ะ พอสังเกตนะคะ ถ้าจะมองแยกบางไหนพ่อกับพ่อแล้วเนาะมันไปถือแล้วค่ะ พอได้ไปบ่ถือมึงคลิปนี้ก็ได้ค่ะอาจจะเข้าใจยากหรือเข้าใจง่ายบ่ฮู้ได้ไหมเด้อ น้องหญิงกับขับรถแล้วก็เว้าตามเส้นทางนะคะผู้ใดจะไปภาคใต้ แบบบ่ขึ้นทางด่วน ไปนครปฐม ไปสมุทรสาคร จะไปเส้นนี้นะคะเป็นกาญจนบุรีก็เส้นนี้ค่ะ ราชบุรีก็เส้นนี้นะคะหรือไปภาคใต้ไปเส้นนี้ส่วนใหญ่เขาจะไปเส้นนี้กันนะคะ หามาจากอีสานนะ ไปแล้วนะคะ ตรงอย่างเดียวค่ะอ่านตามป้ายนะคะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย